มาต่อกันที่นะครับความคืบหน้าของภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เหล่าบรรดาผู้ประกอบการภาคการท่องเที่ยวภาคเอกชนเนี่ยเขาได้ไปขอร้องมาก่อนหน้านี้ครับว่ามีการนะครับที่เหล่าบรรดานักธุรกิจต่างชาติเนี่ยเขาเข้ามาทำธุรกิจการท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยที่มีนอมินีในการถือหุ้นแทน ซึ่งเรื่องนี้ครับก็มีความคืบหน้าจากทางด้านกระทรวงพาณิชย์นะครับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับคุณอภิรดีตันตราภรณ์นะครับก็บอกว่าตอนนี้ครับทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมีการได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการนโยบายท่องเที่ยวแห่งชาติ ให้เป็นเจ้าภาพหลักในการแก้ไขปัญหาผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวที่เป็นตัวแทนชาวต่างชาติ หรือว่านอมินีครับซึ่งกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยจะร่วมมือกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ทาง ดี เอส ไอ ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาครับหลังจากที่มีการร้องเรียนถึงพฤติกรรมของชาวต่างชาติที่เข้ามามีบทบาทครอบงำนะครับเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดโดยคณะทำงานชุดนี้ครับจะมีการพิจารณาข้อมูลด้านการรับจดทะเบียนธุรกิจการอนุญาตให้ประกอบธุรกิจการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนข้อมูลการทำแผนปฏิบัติการตรวจสอบกำกับดูแลและก็ป้องปรามตลอดจนการยกระดับมาตรฐานคุณภาพของผู้ประกอบการท่องเที่ยวให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนสำหรับผู้ที่ช่วยเหลือสนับสนุนหรือถือหุ้นแทนคนต่างชาติในการทำธุรกิจท่องเที่ยวนะครับมีความผิดทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติโทษค่อนข้างแรงทีเดียวครับคุณผู้ชมครับจำคุกไม่เกินสามปีปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน จนถึงหนึ่งล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับและก็ยังมีโทษครับปรับรายวันอีกวันละ หนึ่งหมื่น บาทครับ